ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ ก็มาเบิกบานอยู่ที่ หมอนุชแม่นยำเฉียบขาดนะคะ
ถูกต้องจ้า
คือแม่นมากจน FC บอกว่าทำไมหมอนุชหยิ่งเหรอ ไม่ไปอัดออกรายการสักที ไม่หยิ่งนะคะ
อืม
หมอนุชคิวทองทองนะคะ นี่นี่นี่ดูท่านผู้ชม รอบข้างรอบด้านนี้มีแต่คนดังนะคะ มาดูก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ คือเดือนที่ออกคลิปกับหมวยเมื่อเดือนที่แล้วคือปังมาก
อืมเดือนนี้ก็ปังนะคะเดือนนี้ก็ปังนะคะเดือนนี้ก็ปังนะเป็นวิชาการที่แม่นยำ
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย ค่ะ ค่ะ
นะคะเราพูดไปตามวิชาการด้วยนะคะไม่ใช่สนุกก็สูงสนุกแต่วิชาการก็เป็นวิชาการนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต่อไปเป็นราศีตุลเป็นราศีที่บอกอยากกรี๊ดนะ
อย่าเครียด
ดวงเขามาแล้ว
นะ
อยากกรี๊ดหลังจากสลบสลายมา2
<laughs>
ปีแล้ว
เอา
ฟ้าเปิด พลังงานส่งแสงสว่างเข้ามาสู่ราศีตุล
อืม
ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ผ่านมาน้ำตานองอาบสองแก้มมาเยอะแล้ว
เอา ให้เขาเกิดให้เขาหยุดร้องไห
เขาเกิดค่ะเขาเกิดมาพร้อมคู่แล้วเขามาพร้อมคู่เป็นราศีที่ต้องเจอคู่
้ จะมีคู่อุปถัมภ์เหรอคะ
เจอทั้งคนอุปถัมภ์เจอทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเจอทั้งคู่สัญญาคู่กรณี
อ้าว
กับ partner แล้วก็คู่หุ้นส่วน
คุณดวงดีจังเลยนะคะ
อาคาร ก็ให้เขาดวงดีเพราะต้องปล่อยเขาเพราะที่ผ่านมาเขาเหนื่อยมาก แต่ปีนี้คุณต้องขึ้นต้องยอมเขา ตุลค่ะเขาต้องยอมเขาเพราะปีนี้การงานเขาฟ้าเปิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
งานบริการงาน service งานออนไลน์งาน entertain งานเกี่ยวกับ service mind ทั้งหลายแหล่ของเขาทั้งนั้นปีนี้งานของเขามาแล้วค่ะ อย่าไปสกัดดาวรุ่งเขาเลยของจริงมาแล้วค่ะ พลังงานแสงสว่างกำลังสาดเข้ามาหาเขาพลังงานแห่งความโชคดี
คุณตุลคะขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณตุล
ใช่
คุณเกิดแล้วค่ะ
เกิดแล้วค่ะ
คุณไม่ได้เกิดธรรมดานะคุณเกิดแบบ โอ้โห
เกิดแบบยิ้มแบบว่ายิ้มกว้างนะ
ยิ่งกว่าจุดบั้งไฟอีกนะคะ
บั้งไฟพญานาคนะคะ
บั้งไฟพญานาคด้วยนะคะ
แมนค่ะแมนแมนอีหลีค่ะ
เอ้
เป็นปีคือโอกาสมาเลย
ย โอ
ผู้ห้ลักผู้ใหญ่ที่ไหนเขาก็ไป
ย
แจกจ่ายโอกาสให้เขาเลย
มีเพื่อนราศีนี้อยู่นะคะถ้าจะจริง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เขานะเมตตาเขานะโอ้คนนี้เขาทำดีมานากแล้วถึงเวลาเขาจะเกิดสักที คู่ครองอาจจะอยู่แดนไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจะได้รับข่าวดีจากทางต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ถือว่าปีนี้ตุลเจอของจริงของแท้
ค่ะ
ไม่ใช่หลอกไม่ใช่ลวง
ค่ะ
นะคะเป็นของจริงรู้สึกว่าสุขภาพอนามัยเขาก็ฟื้นตัวแล้ว
ค่ะ
เขาแข็งแรงขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
คู่สัญญาคู่กรณีคู่ partner จะเข้ามาประสานงานแล้วมาดีค่ะไม่ใช่
ค่ะ
scammer ค่ะ ไม่ใช่ scammer นะคะ
ค่ะ
ของจริงค่ะของจริงใช่
อันนี้ของจริงนะคะ
การเงินการทองหาได้จริงแต่รายจ่ายแกยังเยอะอยู่นะ
ค่ะ
คือแกหาได้จริงค่ะได้แต่ว่ารายจ่ายแกยังรออยู่อีกเพียบแต่ไม่ต้องไปซีเรียสจ่ายก็จ่ายไปฉันกำลังมาแล้วกำลังฉันกำลังมาแล้ว
อื ม
กำลังใจฉันมาแล้ว
โอ
กำลังใจมั้นมาให้แล้วมันจ่ายก็จ่ายไป
คู่ครองมา งานมา
อืม
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มา
ใช่
จะได้บ้านได้รถได้อะไรชิ้นใหญ่ๆโตๆ
มีโอกาสค่ะ
มีโอกาสนะคะ
อาจจะได้ครอบครองทรัพย์สินที่ดินด้วย
อืมอ้าว
นะคะ อันตุลนี้
ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะคุณตุลยินดีเลยค่ะยินดี
ยินดีกับเขาไปเลยค่ะ นะคะเขาบอกว่าพี่มีรักเดียวได้เลยค่ะ
พี่อย่าเจ้าชู้นะคะคุณตุลคุณต้องมีรักเดียวนะ
พอมี มา เขาแฟนเขาเป็นคนขยันนะแฟนเขาเป็นคนขยันเป็นคนเอางานเอาการเป็นคนบ้างานนี่คือคู่ครองของราศีตุล
อืม อืม ค่ะ
นะคะส่วนปีนี้คู่ครองอาจจะอยู่แดนไกลอาจจะมาจากการสื่อสารมาจากโซเชียลก็ได้แต่ว่าเป็นโซเชียลที่มาแบบของจริงไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่สแกมเมอร์ค่ะมาแบบของจริงของแท้ค่ะ
อืม
นะเมื่อดาวพฤหัสมาส่งแสงส่องสว่างพฤหัสก็คือบุญพฤหัสก็คือเขาทำบุญมาจากอดีตชาติเขามาส่งผลจะให้ผลดีแล้วให้ความอุดมสมบูรณ์ให้เงินให้ทองให้ความรักให้คู่ที่แท้จริงของเขานะคะที่สำคัญเขาจะได้ออเดอร์ได้งานได้ความปัง
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อ
ไม่ว่าจะเป็นืทางออนไลน์ไม่ว่ามาจากออนไลน์หรือมาได้มาจาก
ม
service mind
คือคุณเดินไปทางไหนคุณจะโชคดีหมดเลย
อืม
คุณจะมี support
อืม
มีคนคอย support คุณแล้วก็ยังจะมีโชคแบบ
อืม
ไม่มันเหลือเชื่อนะ
ใช่
แต่ก็ไม่แปลกนะเขาตกจริงๆนะคะเขาตกมานาน
2 ปีพอกับกรกฎนั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่เวลาเขาขึ้นเขายิ้มแบบสะแยะเลยนะเฮ้ยฉันสุขใจจังเลย
<laughs> มองไฟพญานาค
ฉันมีความ คือบั้งไฟพญานาคเขาขึ้นแบบนั้นเลยนะ พี่นุชก็เลยบอกว่าพี่นุชไม่ห่วงตุลพวกกลุ่มตุลพวกกลุ่มเมษแล้วก็กลุ่มมีนพวกนี้แล้วก็มังกรพวกนี้เขากอดทะยานกันขึ้นกรกฎเลยนะ
ค่ะ อืม โอ้โห
เขาทะยานกัน
คือเป็นราศีดีมากเลยนะคะ
โอ้ คือเขากอดคอกันขึ้นเลย
ค่ะ
นะคะดิฉันบอกว่าสำหรับพี่ตุลเนี่ยเขาเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนชอบเป็นคนมีความรู้เป็นคนวาจาดีและเป็นคนมีเหตุมีผลทำอะไรก็แล้วแต่ตุลนี่เขาจะเป็นคนมีเหตุมีผลมีเหตุผลไปหักล้างเขาเขายอมรับนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของอำไพของเขา
อื
นะคะ
ม แต่ต้องระวังอารมณ์ไหมคะราศีตุลเนี่ยต้องระวังอารมณ์ไหม
และเสื่อมอารมณ์นี่ถ้ามันเขาเครียดน่าจะผ่านมาแล้วนะเขานอยมาแล้วผ่านมาแล้วนะคะต่อไปนี้ไม่น่าใช่
อืม โอ้ค่ะ สุขภาพก็ฉลุยแล้วนะคะ
สุขภาพที่ผ่านมาฉลุยแล้วค่ะที่แพ้นั่นแพ้นี่ก็เริ่มดีแล้วเจอหมอดีแล้วค่ะ
อ่า อ่า เจอหมอดีกันเอาเป็นว่าคุณราศีตุลนะคุณโชคดี เนี่ยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะคือคุณโชคดีมากๆนะคะแล้วก็
ตุนดีค่ะ
ยินดีกับคุณด้วยนะคะคุณราศีตุล
ยินดีด้วยค่ะฟ้าเปิดฟ้า
และแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะ
สีทองผ่องอำไพแล้วค่ะ
ดู เจาะลึกมากกว่านี้ก็คือว่าต้องโทรหาหมอนุชส่วนตัวนะคะ
เชิญค่ะ จ้า
ดูทางออนไลน์ได้หมดนะคะ เบอร์โทรนี่หมวยจะใส่ใต้ลิงก์ไว้ทุกคลิปนะคะ ที่ออกกับหมวยนะคะ แล้วก็ติดต่อหมอนุชได้เลยนะคะ หรือใครดูไม่ทันหรือว่าใครงง แชทเข้ามาหาหมวยนะคะ
มาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ ก็ต้องเจาะแบบส่วนตัวเลยนะคะ
เจาะดวงใครดวงมันค่ะ
ค่ะ ดวงใครดวงมันนะคะ อันคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี